พระอาจารย์ก็เอาความเป็นมงคลหรืออุปเทศอะไรต่างๆมาใส่
ใช่
อย่างเสกในเรืออย่างเงี้ย
ใช่
ถ้าเสกในเรือจะทำให้คล่องตัวเหรอครับอาจารย์
ใช่ในการทำมาหากินคล่องตัวและไหลลื่น
อืม อ๋อ
ไม่ติดไม่ขัดไม่
อ่า
คือมันไปได้เลยมันมีความร่มเย็นของมัน
อืม อ๋อรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกไหมที่พระอาจารย์ทำแล้วเสกในเรือ
รุ่นแรก
รุ่นแรกเลย
ใช่
นะพระขุนแผนแม่ไม้สบายแดง
ใช่
แล้วก็ได้ผล เหมือนกับเรือจริงๆนะเพราะว่าคนเอาไปบูชาแล้ววันนั้นเขาบอกว่าเขามีโชคมีลาภกันเลยนะ
ใช่ ใช่ก็มีโชคมีลาภตั้งแต่วันเริ่มต้น
อืม อ๋อ
จนทุกวันนี้
อ๋อ
ก็มีโชคกันก็มี ถูกหวยกันมั่งหรือว่าจะมีประสบการณ์ค้าขายมีประสบการณ์ทั่วไป
อืม
ทุกอย่างตอนนี้ทุกอย่าง
จริงๆแล้วไล่ตอนที่เปิดให้สั่งจองเนี่ยองค์ละ150ใช่ไหมฮะ
ใช่150
นะตอนนี้เห็นว่าบางองค์นี้เป็น
โอ้เป็นพัน
ไปเป็นพันนะ
เป็นพัน
อ๋อ ฮะ
ค่านิยมขึ้นไปเป็นพัน
อ๋อฮะ
เป็นพันเป็นพันก็ ดูเนื้อขึ้นสมัยนี้เล่นเนื้อแล้วโยมไม่ได้เปิดรุ่นกันแล้ว
ไม่เปิดรุ่นแล้วเล่นเนื้อแล้ว
เล่นเนื้อ
เนื้ออะไรที่เขานิยมของพระอาจารย์ตอนเนี้ยฮะ
โหตอนนี้น่าจะเล่นกันทุกเนื้อแหละหากันทุกเนื้อนะ
ทุกเนื้อเลยฮะ
ขั้นต่ำตอนนี้ก็400 450 ถึง 500ต่อองค์นะ
อ๋อบางคนบอกว่าอยากจะได้ทุกเนื้อเลย
ใช่
อ่าฮะแล้วที่พระอาจารย์ นำมาให้ชมเนี่ยฮะมันเนื้ออะไรอ่ะพระอาจารย์
อันนี้จะเป็นเนื้อลุ้นนั่นแหละ
เนื้อลุ้น
ใช่แต่ว่า
อ๋ออันนี้ นี่ชมพูอ่ะพระอาจารย์
อันนี้ม่วงไหม
ม่วงอ๋อม่วงฮะ
ม่วงม่วง ม่วง
ม่วง นะฮะ
อันนี้ที่ว่าจะมาเอามาโชว์นี่จะมาอธิบาย
อ่าฮะว่า
เรื่อง
อืม
อักขระ
อืม
ที่เราจานในวันงานกับจานทั่วไปที่ญาติโยมมาให้เราจานหลังจากพิธี
ครับ
วันงานที่มีก็คือหนึ่งที่คนข้องใจก็คือวันงานที่เราปล่อยให้บูชาองค์ละ 300วันงานกับอยู่ที่รายการเนื้อลุ้น
ครับ ครับ
ที่จานต่างกันยังไง
อืม
ก็คือจานต่างกันก็คือเนี่ย
แต่เอาเข้าจริงพระอาจารย์ตั้งใจจานให้ต่างกันใช่ไหม
ต่างกัน
ต่างกันอ๋อฮะ
เพราะหนึ่งมันจะแยกกันออก
อ๋อ ฮะฮะ
เพราะว่าหนึ่งเดี๋ยววันข้างหน้าก็คือไม่งั้นคือเช่าราคาต่ำก็ได้ไง
อือฮึ
ใช่ไหม
อ๋อฮะ
ราคาต่ำก็ได้คราวนี้เราก็จานต่างกันก็คือหนึ่ง
ครับ อืม
ก็เนี่ยด้านหน้าเราก็จะคงด้วยน้ำมันพระเท้าไว้เป็นการหนุนพระไว้แต่ว่าตรงเนี้ย
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
ตัวใต้ท้องเนี่ยใต้ท้องตัวอู่เนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าจานทั่วไปจะไม่มี
ทั่วไปจะไม่มีอ่าฮะ
แต่ถ้าจานวันงานหรือว่าอยู่ในรายการลุ้นจะมี
อ๋อวันงานอยู่ในรายการลุ้นจะมี
ใช่เพราะว่าตัวนี้ตัวอู่นี่ตัวนี้เราใช้เป็นอุอันอุดมไง
อ๋อ อืม
อุอันอุดมอุเอกอุอันอุดมสมบูรณ์ด้วยเอกลาภด้วยอะไรตัวนี้ เราจะจานไว้อยู่ในที่อุแต่ที่ท้องที่สะดือ
อ๋อ ที่ท้องอ่าฮะ
ถ้า
อ๋อ
สมัยก่อนจะเป็นการสัก
อ๋อ
จะเป็นการตัวสักตัวนะก็ดีตัวอุก็ดีอุอันอุดมสมบูรณ์อุอันอะไรเนี่ยเพื่อ
อืม
บันทึกเอาไว้เพื่อให้มีความอิ่มท้องมีอะไรเราก็
อืม
จานไว้ที่ตัวนี้
ครับ
เนื้อก็จะแตกต่างกันออกไปแต่ส่วนคาถาที่เราจานด้านขอบเนี่ยมันก็จะเป็นคาถา
อ๋อ ครับ
เรื่องการเสกพระขุนแผน
ครับ
ของตามหลักตำราแล้วส่วนด้านหลังที่จานในวันงาน
อืม ฮะ
ด้านจานในวันงานก็จะมีด้านบน
อืม
ตัวนี้
ครับ
ด้านบนตัวนี้เป็นการเปิดโชคลาภเงินทอง
อืมคำอะไรอะฮะ
ก็เป็นสัพเพชนาพหูชนา
อ๋อฮะ
แล้วก็ ตัวเนี้ย ก็คือตัวนี้จะเป็นอยู่ในรายการที่เปิดให้บูชาในวันงาน
อืม อ๋อฮะฮะ
ก็จะเป็นทรงรูปร่างแบบนี้มีตัวนะ
ครับ ครับ
มีตัวนะมีตัวรวยมีตัวรวยแล้วก็มีตัวนะตัวนะตัวนะอันนี้ก็คือมีนะมีกินไม่รู้สิ้น
อืม ครับ อ๋อ ตัวรวยตัวนะ ครับ
แล้วก็ตัวนะยอดนี่เป็นนะเมตตานี่คือนี่ด้านนี้และแต่ว่าถ้าจานทั่วไป
อืม ครับ อืม
ก็จะเป็นแค่สี่ตัวนี้
ครับอ๋อแล้วจานเนี่ยมีสีอะไรบ้างปากกาฮะที่ลงจาน
ก็ ถ้าจานทั่วไปถ้าอยู่ในการเนื้อล้วนก็จะมีสีแดงน้ำเงิน
อา
แดงน้ำเงินแล้วก็ดินสอ
ครับ อ๋อมีดินสอด้วย
มี
อ๋อดินสอนี่มีน้อยหรือมีมากครับ
น้อยมาก
น้อยมากที่จานด้วยดินสอ
ยั งไม่เจอเลยมั้งเนี่ยตอนเนี้ย
อ๋อเหรอฮะ
ใช่
โอ้ไอ้อย่างนี้ถ้ามีน้อยนี่การเล่นหามันก็จะมีราคาค่อนข้างสูงสิพระอาจารย์
น่าใช่ตอนนี้คนหาจานดินสอเยอะ
อ๋อฮะ จานดินสอเยอะ
ใช่
นะ
เห็นราคาจานดินสอจานเยอะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้คือมันน่าจะมีไม่ถึง20องค์ว่างสมัยก่อนเพราะว่าหนึ่งจานดินสอมันเหมือนการลอง
อ๋อมันเหมือนกับลองพิมพ์
ลองดูก่อนใช่
ประมาณนั้นลองเขียนลองพิมพ์
ก็คือใช่
อืม
เราเขียนไปแล้วมันเอาปากกาแดงเนี่ยมันเขียนไม่ได้
ครับ
ก็เลยเอาดินสอเขียนเมื่อดินสอเขียนมันกินดินสอ
อ๋อ ฮะฮะ อ๋อฮะ
เดี๋ยวเราลบเราก็เหมือนเราเบื่อ
อ๋อ
<laughs> พอเราเบื่อแล้วก็วางดินสอเอาหมึกน้ำเงินมาจาน
อ๋อ อ่าฮะ
เอามันไปได้ พอหมึกน้ำเงินจานปุ๊บเราก็ลองเอาหมึกแดงมาจานพอคราวนี้ไปเริ่มไปได้
อ๋อ
มันก็จะมีหนักในการน้ำเงินและแดง
อ๋อ อ๋อน้ำเงินและแดง
ใช่แต่ดินสอก็คือน่าจะน้อยมากก็คือน่าจะไม่เกิน20องค์30องค์หรอก
นะ อ๋อ
แต่
นะขอบเนี่ยพระอาจารย์จานอะไรอะฮะขอบองค์
ก็จะเป็นการตัวคาถาตัวเสกพระขุนแผนนี่แหละก็คือสุนะโมโลหัวใจนะโมพุทธายะ
อืม อ๋อ
ก็เป็นหัวใจพระพุทธเจ้า
ครับ
อาปายะเข้ามานี่มาเป็นการเรียกเป็นการเรียกให้เข้ามา
อืม อ๋อ
แล้วก็ปิโยเทวมนุษย์สานัง
อ๋อ
ก็คือปิโยก็คือเป็นการเรียกให้เป็น มนุษย์เป็นที่รักของมนุษย์
อืม อ๋อเนี่ยองค์หนึ่งเนี่ยพระอาจารย์จานทั้งหมดเลย
ก็อาจารย์
ทั้งขอบทั้งหลังทั้งหน้า
ใช่
โอ้
เป็นคาถาของไอ้นั่นแต่ว่า
ส่วนใหญ่มีอย่างนี้ทุกองค์ใช่ไหมฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นด้านขอบนะ
อ่าฮะ
ด้านขอบก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อ
ด้านขอบที่ว่าด้านจานเนี่ยนะ
ฮะฮะ
จะเป็นหมดจะไปแตกต่างก็คือหน้ากับหลัง
อืม อื
ด้านขอบก็จะไปแตกต่างก็คือหน้ากับหลังบางคนสงสัยไงว่า
ม ครับ อ่า
มันยังไง
อ่าฮะ
มันก็แล้วแต่
ครับ
ส่วนมากจะไม่เหมือนกันด้วยด้านหลัง
อืม นะฮะ
จะไม่เหมือนกันด้วยด้านหลังและด้านหน้า
ครับ
เพราะว่าด้านหลังและด้านหลังนี้เราก็จะถอดแค่ใส่แค่ตัวนี้อิติติอิติมานิ
อืม อืม ครับ ครับ
อิติมานิก็คืออิติก็คือสำเร็จมานิก็คือเหมือนเราเรียกเข้ามาเนี่ยมาเนี่ย
อ๋อ อ๋อมานิมานิมามาอะไรประมาณนั้นนะอ๋อครับ
อ่าใช่ใช่ก็คือย่อเข้ามาเหลือแค่นั้นไง
อ๋อฮะฮะ
อิติมานิ
อ่าฮะ
เราก็จะเข้าเรียกเข้ามา
อ๋อ
เรียกเข้ามา
ฮะฮะอืม
โดยการข้างหลังและข้างขอบนี้ก็จะเหมือนกันตัวคาถาตัวเดียวกันเพื่อให้เป็นข้อแตกต่างไอ้ตัวนี้มันทิ้งไม่ได้
ฮะ ครับ อื ม อืม
อันนี้แต่ถ้าเป็นเนื้อแจกทานทั่วไปก็จะจานแค่หน้ากับหลังไม่มีขอบ
อืม
แจกทานทั่วไปที่เขามาให้จานเราเอาแจกทานมาให้จานนะ
อืมฮึ
ก็จะจานหน้ากับหลังไม่มีจานขอบ
ตอนนี้ถ้าเขาอยากจะได้บูชาเขาจะไปกันที่ไหนอะพระอาจารย์ตอนเนี้ย
ตอนนี้ต้องหากันในกลุ่มก็ดีใช่
ในกลุ่ม อ๋อ
ต้องหากันในกลุ่มเพราะว่า
อืม
ตอนนี้ด้วยมันหนึ่งหมดจากวัดหมด
อืม อืม
จากวัดหมดแล้วก็ตัวแทน
อ๋อ
ตอนนี้ก็ราคามันก็ปรับขึ้น
อืมเห็นว่ามีเซอร์ไพรส์ เห็นว่าจะมีพิมพ์เล็ก
อ๋อ ครับก็จะ
นะพิมพ์เล็กนี่จะออกยังไงเมื่อไหร่ฮะ
พิมพ์เล็กนี่เราทำไว้แล้วเราก็ทำไว้แล้วอะไรไว้แล้วก็
อ่าฮะ
ตอนแรกก็มีโปรเจกต์ก็คือว่าจะจานก่อน
ครับ
ที่ยังไม่ออกให้บูชาพร้อมกันคือจะจานให้หมดก่อน
อืม ครับ
จานให้หมดแล้วออกให้บูชา
อือฮึ
คราวนี้ มันน่าจะไม่ทัน
อ่าฮะ
เพราะหนึ่งด้วยกิจนิมนต์เราข้างนอกกับงานที่เราทำมันก็เลยจานไม่ทันก็น่าจะ
ครับ
ออกให้บูชาเลยออกให้บูชาก็น่าจะเป็นวันที่ทำการบวงสรวงแม่นางไม้
อืม อ๋อเห็นว่าพระอาจารย์ได้ให้ช่างทำ
ทาสีใหม่
ทาสีใหม่เป็นองค์เก่า
ใช่บูรณะ องค์เก่า
อ่าฮะแต่มาทาสีใหม่
ใช่
นะเพื่ออะไรอะฮะทาสีใหม่เพื่อ
เพื่อให้ญาติโยมทั่วไปที่ศรัทธาในองค์แม่นางไม้เป็นองค์จำลอง
อ่าฮะ อ๋อ
ทำองค์จำลองให้คนได้บูชาด้านนอก
อ๋อคือใครมาถ้าอยากจะไหว้อยากจะบูชาก็บูชาได้
ใน ใช่
ข้างนอก
ใช่
นะ
บางทีเราไม่อยู่ไง
อ๋อเพราะว่าองค์ไม้เนี่ยจะอยู่ด้านในกุฏิ
ใน ใช่อยู่ในกุฏิเพราะหนึ่งเรากลัวหาย
อ่าฮะ เออฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่อนข้าง มี
มันหายได้ง่าย
หายง่ายคือมีคนยกเอาไปได้เลย
หายได้ง่าย มันโหยกได้ง่ายคนเดียวก็ไปได้เพราะแต่ละที่เนี่ย
เออ
พอเริ่มแต่ละที่พอเริ่มมันมีเนี่ยมันเริ่มมีวิชาชีพเข้ามา
อ่า อ่าฮะอ๋อก็เลยทำแบบปูนไว้
ใช่แบบปูนี่เป็นของเก่า
ของเก่า
ดั้งเดิมมาแล้วแต่เรามาบูรณะทาสีขึ้นมา
อ๋อแล้วก็เพิ่งทำเสร็จ
ใช่
ทาสีเสร็จ
ใช่
แล้วก็จะทำการบวงสรวง
ใช่
กำหนดวันไหนฮะ
ก็กำหนดวันที่
4 เดือน
4 กันยา
กันยาก็จะทำพิธีบวงสรวง
ใช่4 กันยาทำพิธีบวงสรวงแล้วก็
อ่า
เปิดขุนแผนพิมพ์เล็กออกให้บูชา
โอ้ เอาฤกษ์วันนั้น
วันนั้นเลย
อ่า
ก็ออกกับวันนั้นเลยก็มีน้อยโยมทำไว้มันมีน้อยทำไว้
ต้องจองไหมฮะหรือว่าเปิดให้บูชาเลย
เดี๋ยวค่อยดูกันว่ายังไง
อ๋อฮะต้องดูกระแสก่อน
<laughs> แต่ถ้าถามว่าจริงๆมันไม่เปิดจองคนในกลุ่มหรือคนทั่วไปก็จะบอกว่าบ้านไกล
<laughs> เออ
คนบ้านไกลอีก
คนบ้านไกลอีก
ใช่
นะฮะใครมีพิมพ์ใหญ่ผมก็ว่าเขาก็อยากได้พิมพ์เล็กนะ
ใช่คือพิมพ์เล็กเนี่ยเขาไอ้นี่มาอยู่แล้ว
อ่าฮะ
เขาถามมาตั้งแต่พิมพ์ใหญ่แล้ว
โอ้ถามตั้งแต่พิมพ์ใหญ่แล้วว่ามีพิมพ์เล็กไหม
ใช่แต่เราก็ไม่ได้บอกหรอกว่ามีไม่มี
นะ เพราะว่าพิมพ์เล็กเนี่ยนะแขวนได้ทั้งเด็ก แล้วก็ผู้หญิงด้วย
ผู้หญิง
นะองค์กำลังดีเล็กๆกันเนาะ
มันเล็กอย่างเงี้ยไปเลี่ยมทองมันผมมันใหญ่บางคนไปเลี่ยมมันเหมาะกับผู้ชาย
อ่า อ่า อ่าฮะ
มันเหมาะกับผู้ชายแต่ผู้หญิงถ้าตัวเล็กๆก็มันไม่เหมาะมันดูพอไปเลี่ยมแล้วมาดูทรง
อืม อ่าฮะ
มันหนาแต่หลายคนไปเลี่ยมทองมาให้ผมดูอ่ะ
อ่าฮะ
ขนาดเขาไม่ได้เอาองค์แบบนี้นะเอาองค์แจกทานนะไปเลี่ยมทองน่ะ
อืม เหรอฮะโอ
เอาองค์แจกทานนะไปเลี่ยมทองนะ
้ อ่าฮะฮะอืม
และแต่ละคนเนี่ยเอาองค์แจกทานไปเลี่ยมทองมาหาผมได้หลายคนนะ
อืม อืมอืม
เขาบอกว่าเขาใช้องค์นี้แล้วเขาสำเร็จเขาไม่จำเป็นว่าจะใช้องค์ไหนหรอก
อืม อ๋อ
ใช่ไหมเขาก็ไม่ได้แต่ที่เขาอาจจะหา
ฮะฮะ อืม
เก็บไว้เพื่อความชอบรู้แต่เขาใช้องค์นี้สำเร็จเขาก็จะใช้องค์นี้อยู่ตลอด
ครับ อืม
เป็นเนื้อแจกทาน
อืม อ๋อฮะฮะฮะ
เนื้อแจกทาน คนก็ยังมาหาเนื้อแจกทานในกลุ่มบ้างอะไรในเช่าบ้างเนื้อขนาดเนื้อแจกทานยังปล่อยองค์300
อืม อืม
500ในกลุ่ม
อืมฮะตอนนี้นอกจากพระขุนแผนเห็นว่าพระอาจารย์อยากจะมีพระสมเด็จ
ครับ
มอบให้ลูกศิษย์ลูกหาอยู่เหมือนกันให้ได้บูชาทำไมถึงจะต้องเป็นพระสมเด็จพระอาจารย์
เพราะหนึ่ง ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันทุกวันเนี้ยนะ
อ่าฮะ
ที่จะต้องมีการพยุงมีการหนุนมีการต้องการยศการเลื่อนตำแหน่งในการอะไรที่
อืม อืม
คนในนั้นเนี่ยที่คนมาปรึกษาเราแต่ละวัน
อืม
ปรึกษาด้วยการต้องการปรับตำแหน่งบ้าง
อืม
ในการ ต้องการพยุงฐานะบ้านเรือนโน่นนี่
อืม
หนุนเพื่อจะไปหนุนหน้าที่การงานการเงินเราก็ดูเราก็คิดวิเคราะห์ว่าใช้อะไร
ครับ อืม
เราก็ได้ด้วยการจบด้วยการ ทำพระสมเด็จ
พระสมเด็จ
เพราะสมเด็จเนี่ยมันเป็น พระพิมพ์ที่ว่าใหญ่แล้วชื่อก็บอกแล้วสมเด็จ
อืม อ๋อ
อันยิ่งสมเด็จก็บอกแล้วชื่อยิ่งใหญ่แล้ว
ที่
ใช่ไหมสมเด็จ
อืม
จักรพรรดิสมเด็จพระรามาธิบดีสมเด็จอะไรมันคือคณะสงฆ์เราก็คือพระสมเด็จ
อ่า เพราะ อืม
ยิ่งใหญ่ตาม
อืม
ครูบาอาจารย์เรา
เพราะถ้าจะเป็นสมัยโบราณพระสมเด็จก็ถือว่าเป็นพระ
เบญจภคี
เบญจภาคีนะเป็นพระยอดนิยมที่มีสนนราคาเล่นหาสูง
ใช่ ใช่
นั้นเนี่ยพระอาจารย์ก็อยากจะมีพระสมเด็จ
ใช่
มอบให้ลูกศิษย์ลูกหาด้วย
ใช่
นะก็เลยสร้างเป็นทำไมจะต้องเป็นปรกโพ
ก็คือความร่มเย็นเป็นสุข
อ๋อ
ใบปกโพคือความเจริญงอกงามได้ด้วยวัย
อืม อืม
ปกโพเนี่ยโพใบโพหรือใบอะไรเนี่ยมันจะการแตกด้วยวัย เมื่อ
อืม
ผิดใบออกไปแล้วเนี่ยมันสามารถจะคืนตัวกลับมามีใบด้วยกันด้วยวัยและสองวัยคนเราเมื่อดวงเราตกต่ำอับโชคอับเฉาแล้ว
อืม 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 อืม
มันจะกลับมาดีด้วยวัย
อ๋อ ก็เลยเป็นปรกโพ
พิมพ์ปกโพ แล้วยอดด้วยตรงนี้ก็คือความไม่อดไม่อยาก
อืม อืม
มีความอันอุดมสมบูรณ์ โยมสังเกตดูต้นโพอ่ะ
อืม อืม
ต้นโพเมื่อเราปี
อืม
ผัดใบออกไปแล้วเนี่ย
อืม
มันจะแตกยอดด้วยการไม่เกิน 3-4 วันมันจะแตกยอดกลับมาเขียวสะพรั่งตามเหมือนเดิม
อ๋อ
มันจะเป็นเคสของคนโบราณก็คือเอามาใช้ในตัวนี้
อ๋อ
ก็คือคนเราเมื่อเราไปใช้เนี่ยมันไม่มีวันตกต่ำมันจะตกต่ำ
ครับ
ก็คือมันจะขึ้นมา
อืม
มันจะขึ้นมาถ้ามาเปรียบเทียบก็คือสมัยก่อนนะเขาว่ามีพกหนุมานแล้วไม่มีวันตาย
อืม
มีความคือชีพเมื่อโดนลม
ครับอืมฮะฮะ
ใช่ไหม เมื่อโดนลมคนเราเมื่อตกต่ำเมื่อเดินเคยปั๊บพอโดนลมปั๊บ
อืม
ขึ้น
อืม
คนโดนลมเมื่อใครละใครที่ไม่โดนลมบ้างทุกวันนี้ก็จะมีโดนลมอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม
ครับ ฮะฮะ ฮะงั้นพระสมเด็จที่พระอาจารย์
ก็เลย
ที่พระอาจารย์ได้ดำริในการจัดสร้างขึ้นมาเนี่ย เปิดจองเมื่อไหร่ฮะ
ก็ตอนนี้เปิดจองอยู่เรื่อยๆ
เปิดจองอยู่เรื่อยๆ
ใช่
ฮะมีกี่เนื้อฮะที่ทำ
ก็มีเนื้อหลักๆก็คือเนื้อนำเลิก
ครับ
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเนื้อ ไม้พยุงไม้ขนุนไม้สัก
อืม อืม
สามเนื้อสามแล้วก็รวมสามเนื้อก็คือ
อ่าฮะ อ๋อ
รวมไม้สักไม้ขนุนไม้พยุงเป็นเนื้อเดียวกันเป็นองค์หนึ่ง
อ๋อมีแยกด้วยแล้วก็รวมด้วยแล้วเนี่ยแยกเนี่ยมันมีพลานุภาพอะไรยังไงอะครับอาจารย์
มีแยก ก็คือให้แต่ละทาง
ให้แต่ละทาง
มันจะได้ไม่ต้องไปอะไรก็คือคุณต้องการในทางไหนอะ
อือฮึต้องการหนุน
ยศถา บรรดาศักดิ์หนุนด้วยหน้าที่การงานตำแหน่งหน้าที่การงานยศถาบรรดาศักดิ์เพื่อให้เลื่อนให้ตำแหน่งก็คือพกไม้สัก
อืม อืม
ด้วยศักดิ์ศรีด้วยเกียรติ
อืม อ๋อไม้สัก
ไม้สัก
อืม
ไม้พยุงก็คือการพยุงฐานะ
อืม
การพยุงบ้านเรือน
อืม ครับ
ได้หมด
ครับ
คือเราแฝงไว้ในบ้านได้
อืม
เราไม่พกให้แฝงไว้กลางบ้าน
อื
การพยุงบ้านเราการพยุงตัวเราให้มีฐานะการพยุงตัวเราให้มีความมั่นคง
ม ครับ ครับ
ส่วนไม้ขนุนก็การหนุนเนี่ยไปแฝงไว้หลังบ้าน
อืม
ถ้าเราไม่ใช้ให้ไปแฝงไว้หลังบ้าน
อืม อ๋อ
เป็นการหนุนบ้านเราให้มีสง่าราศีให้มีความเป็น สมบูรณ์หรือร้านค้า
โอ้
ตัวนี้มัน
อันนี้พระอาจารย์ทำนอกจากจะให้พกพาติดตัวแล้วไม่พกก็ได้
ไม่พกก็คือเอาไปหนุนบ้านร้านค้าได้หมด
โอ้อืม
หนุนบ้านร้านค้าได้หมดเพราะว่ากล้าพูดได้ว่าถ้าโยมร้านไหนที่กล้าจะเจ๊งยอมลองดูได้
อืม อืม อืมอืม
ลองได้ให้เอาไปแฝงได้
อืม คือถ้าขายค้าขายไม่ดีเนี่ย
เอาไปได้เลย
ไปลองดู อ๋อฮะแล้วแล้วจะเปิดให้สั่งจองไปถึงเมื่อไหร่แล้วกำหนดพิธี
หนึ่ง ก็น่าจะเดือนหน้าน่าจะอีกสัก1
ปลุกเสก
เดือน
หนึ่งเดือน
ครับ
แล้วกำหนดพิธีปลุกเสกหรือยังฮะ
กำหนดพิธีปลุกเสกก็วันที่9 พฤศจิกา
พฤศจิกาอ๋อ9พฤศจิกานะ9ก็เลขมงคลนะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
นะฮะ
ก็จะทำในเราดูไว้แล้วในกฎนำฤกษ์ก็จะเริ่มวันที่10 กันยา10 กันยานี้จะกดนำฤกษ์
10กันยา เดือนหน้าเนี้ย
เดือนหน้า
กดนำเลิก
กดนำเลิก
แล้วก็
แล้วก็จะดำเนินเรื่องก็คือเลิกในการในเนื้อต่อไปเรื่อยๆๆๆ
แต่ระหว่างนั้นพระอาจารย์ก็จะอธิษฐานจิตให้ตลอด
มวลสารอยู่ตอนนี้อธิษฐานจิตมวลสารอยู่ตลอดอยู่แล้ว
อ๋อมวลสารก็อัดพลังอยู่ตลอด
อาจอยู่แล้วอาจอยู่ทุกเช้าทุกเย็นอยู่แล้วอยู่ในกองอยู่แล้วมวลสารมีครบหมดแล้ว
อ๋อ อ๋อ ฮะ อ๋อ
สมเด็จที่ผมเคยสร้างมาตั้งแต่สมเด็จไม้พยุงรุ่นแรก
อ่าฮะ
แล้วก็สมเด็จ ใบมะนาวในการรักษาโรคในการปัดเป่าในครูบาอาจารย์นิเสกแล้วก็สมเด็จพระอรหังก็คือด้วยเอาเท่าอัฐิของครูบาอาจารย์สายกรรมฐานมาทำ
ครับ อืมฮะ
อันนี้ก็มีอานุภาพในตัวอยู่แล้วที่เราจะต้องมาพี
อืม อืม
แล้วก็มวลสาร ใบโพ
อืม ครับ
เนี่ยมวลสารในโยมมีเคสต้องไปเอาก็คือหนึ่งที่ต้องไปยืนเอาก็คือต้องไปยืนใบคอยใบโพที่ร่วงลงมาห้ามลงดินนะ
อืม อืม อืม
ไปอธิษฐานเอา
ครับอ๋อ
อธิษฐานเอาใบโพที่มันร่วงลงมาแล้วเราไปหาตรงนั้นแหละไปหยิบ
อืมอืม
ในกลางอากาศใบโพตัวนั้น
อืม
ห้ามตกต่ำเพราะมันจะไม่ตกต่ำเอาใบโพที่อยู่
จำนวนสร้างเยอะไหมครับพระสมเด็จรุ่นนี้
ถามว่า มันเยอะไหมมันก็ไม่เยอะนะใช่ไม่เยอะ
ไม่เยอะ อืมอืม
ไม่เยอะแต่ตอนนี้ยอดจองก็น่าจะเกินครึ่งกันทั้งนั้นอย่างนำเลิกจองก็น่าจะเลยครึ่ง
อืม อืม
อย่าง ทั่วไปอย่างองค์ทั่วไปก็จะ พันองค์
อืม
ไม้สักพันองค์ไม้พยุงพันองค์ไม้ขนุนพันองค์
อืม
แล้วก็รวมสามเนื้อ500 องค์
อืม
ถามว่าเยอะไหมไม่เยอะ
อืม
แล้วก็
มีคนบอกว่า พระขุนแผนของพระอาจารย์เนี่ยดีจริง นะมีคนไปใช้แล้วบอกว่าดีจริงนะ พระสมเด็จที่จะออกมาเขาจะพูดอย่างนี้ไหม
มันจะพูดอย่างนั้นมันก็ต้องวัดดวงกันดูกัน
ดูกันนะ
แต่ว่าผมทำแล้วไม่ให้เสียชื่อโยม
อ่า อ่าฮะ
ทำแล้วไม่เสียชื่อผมในใจผมโยมถ้าผม
อืม อืม ครับ
หาช้างได้ผมจะเอาช้างมาปลุกเสกด้วยวันนั้นน่ะ
<laughs> ทำไมอะฮะทำไมอยากจะได้ช้างมาปลุกเสก
ช้างมันเป็นสัตว์มงคลคู่บ้านคู่เมืองเป็นช้างที่เป็นสิ่งที่ใหญ่โต
อืม อืม
ความเป็นมงคล
อ๋อ
แล้วฟ้าสมเด็จเรามันต้องการจะความยิ่งใหญ่และใหญ่โตการแข่งขันและการชัยชนะ
อืม อ๋อนะฮะอืมพระอาจารย์คิดไว้หมด
คิดต้องการเพื่ออยาก
อืม
จะเอาช้างแต่มันเอาไม่ได้ไง
โอ้ฮะฮะ
แต่มันไม่ได้แต่เดี๋ยวต้องหาเคสตัวอื่น
ครับ ครับหาแค่ตัวอื่น
หาเคส
ซึ่งพระอาจารย์ก็พยายามจะหาสิ่งดีๆมาเพื่อจะทำให้วัตถุมงคลที่ทำออกมามีพลัง
ใช่
อืม
ก็บอกแล้วมันคือคนเราไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ในการผมมานั่งเล่าเรื่องให้ฟัง
ครับ
ดูวันข้างหน้าเอาวันข้างหน้าเป็นตัวชี้วัด
อืม อืม เอาเวลาที่วัตถุมงคลออกมาแล้ว
ออกแล้วเป็นการชี้วัดในการ
เอาไปใช้แล้วประสบความสำเร็จหรือไม่อย่างไรนะตรงนั้นดีกว่า
ใช่ ดีกว่าไม่ต้องมาชี้วัดหรอกว่าเอ้ยมันจะได้ผลจริงไม่ได้ผลจริงจะ
อืม อ่า
ไม่ต้องฟังไว้ก่อนได้
อืม ฟังไว้ก่อน
วันข้างหน้าถ้าอยากเห็นผลว่าเขาไปใช้ได้ผลแล้วก็ไปตามหากัน <laughs> เหมือนคุณแผนเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
เหมือนคุณแผนเนี่ยที่ว่าคน
อ๋อตอนแรกๆก็ยังไม่ค่อยมีใครขยับนะ
ไม่มีคุณแผนผมเหลือเป็น10
อ่าฮะ
ลัง20 ลัง
อ่าฮะ
เนื้อลุ้นเนี่ย
อ่าฮะ
พอหลังจากพระออกเท่านั้นเองโยม
อืม
เหลือที่ไหนอ่ะ
ไม่เหลือเลยอ๋อ
วัน
แถมยังตามหากันอีกด้วย
ใช่หาที่ไหนต่างประเทศยกไปยกลังสองลังสามลัง
อืม ครับ
ไหนไหนจะ คนไทยอีกอะ
ครับ
คนไทยที่ว่าตามหาอย่างทุกวันนี้ยังก็มีตามหา
อืม ครับ
แล้วไปตามหาเราไม่มีอ่ะ
นะ ครับอืมฮะ
เราไม่มี ตอนนี้ก็บอกแล้วเราทำเพื่อเอาเคสโบราณออกมาใช้ให้หมด
อ่า ครับ
ให้คนข้างหลังได้เห็น
อืมฮะ
ว่า เคสโบราณในการทำยังมี
อืม
แบบนี้แบบนี้
พระขุนแผนรายได้เราไปสมทบทุนสร้างเมรุ
ครับ
แล้วพระสมเด็จนะฮะ
ก็นี่ก็จะเป็นการสมทบทุนซื้อเตา
ซื้อเตา
ใช่
นะเตาเผาเนี่ยนะฮะที่เมรุ
เตาเผา ใช่
นะครับอืม
เตาเผาศพที่เราจะดำเนินการก็คือน่าจะเป็นดำเนินการก็คือหลังจากเตาเสร็จ
ครับ
เมื่อเตาเสร็จเราก็จะดำเนินการในการซื้อเตา
อืม ครับอืม
เตาเสร็จก็อยู่ประมาณเนี้ยครับช่วงพฤศจิกาเนี่ยแหละ
พฤศจิกา
ใช่พฤศจิกาธันวาอะไรประมาณเนี้ยดูด้วยระยะเวลาการทำตัวอาคาร
นะ อืม ครับนะฮะ นะฮะท้ายนี้นะเขาอยากทราบนะครับพระอาจารย์ว่าที่ไหนนะพอดูมานานไม่รู้ว่าที่คุยกับพระรูปไหนที่ไหนนะผมคุยอยู่กับนะขอความเมตตากับพระอาจารย์อนุวัฒน์อนิชิตโตนะเจ้าอาวาสวัดทางเรือวัดทางเรืออยู่
อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
วิเศษชัยชาญอ่างทองนะครับนะฮะ1
ใช่
ชั่วโมงเต็มนะที่ได้พูดคุยกับพระอาจารย์ก็ได้เนื้อหาสาระนะมากมายพอสมควรนะพระอาจารย์ขอพรแฟนรายการครับ
สุดท้ายนี้กันนะโยมก่อนที่เราจะเชื่ออะไรหรือว่าศรัทธาอะไรให้พิจารณาก่อนคนเราให้พิจารณาดูเหตุและผลก่อนแล้วค่อยนำเอาความเชื่อและความศรัทธาในตัวนั้นมาเป็นเครื่องชี้วัดในเครื่องดำเนิน ชีวิตเมื่อเรามีเครื่องตัวนี้ในการดำเนินชีวิตแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินทั้งหลายให้เรามีศรัทธาก่อนโยมศรัทธาเป็นการตั้งมั่นไว้ก่อน สิ่งใดๆสิ่งใดที่เราปรารถนาสิ่งใดที่เราเห็นสมควรมันก็จะเข้ามาแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอด้วยอานุภาพแห่งคุณพระพุทธคุณแห่งพระธรรมคุณแห่งพระสังฆคุณจงดลบันดาลให้คณะญาติโยมทุกท่านที่ได้ร่วมฟัง ที่อยู่กันในรายการนี้แล้วก็ จะย้อนฟังอีกวันข้างหน้าก็ขอกุศลผลบุญที่คณะท่านทั้งหลายได้ร่วมมาเป็นพระปัจจัยหนุนนำให้ท่านมีอายุวรรณะสุขภระปฏิบาลธนสารสมบัติ เพิ่มพูนด้วยบุญกุศลที่ทำนะก็ขอเจริญพร
ครับกราบนมัสการครับ